โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map หนีหมอเกย์กันนะครับ ก็ map นี้นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ให้เราเนี่ยทำการหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคผมก็กดเริ่มเกมเลยละกัน อ๋อมันมีให้เชิญเพื่อนด้วยนะครับ แต่คือ ผมเล่นคนเดียวแล้วกันเนาะสบายใจกว่านะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ทางนี้ก็มีเตียงนะครับ ให้เราปีนก็ง่าย ๆนะครับ ปีนตามผ่านท่อระบายน้ำไปนะครับ ตรงนี้ โอเคมุดมุดไป โอเค ตรงนี้เหมือนจะให้เรา parkour นะครับท่านผู้ชม ผมก็มี skill parkour ที่เก่งสุดในโลกนี้แล้วนะครับ ผมจะแบบวันนี้ผมจะมาเล่น โอเคครับ ทุกคนเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ bug ของเกมนะครับ เรามาปีนกันต่อดีกว่า ตรงนี้ก็ให้เราไต่ตามท่อไปนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ ทุกคน เดี๋ยวมันจะตกลงทุยๆลงหนามได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ให้เรากดสวิตช์นะครับ นี่แล้วก็กระโดดไปตามท่อเลยง่าย ๆนะครับ โอเค ผ่านแล้วนะครับทุกคน ต่อไปเนี่ยเหมือนจะเป็นด่านเลเซอร์นะครับ ให้เรากระโดดไปเลยนะครับ โอเค ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีปืนใหญ่นะครับ ว้าว มันส่งตัวผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อู้ปลาฉลามงง ไปต่อดีกว่าครับทุกคน เปิดฝาท่อนะครับ อู้ตรงนี้เหมือนจะมีไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ทุกคน ต้องอย่าโดนนะ อู้ข้างหน้าเหมือนจะเจอหมอเกย์นะครับท่านผู้ชม อ้าวหมอเกย์ติดบั๊ก ในเมื่อหมอกำลังบั๊กอยู่ ผมจะมาเปิดสวิตช์นี้นะครับ เพื่อเปิดประตู เอ้า เหมือนหมอหายติดบั๊กซะแล้ว โอเค ตรงนี้ก็กระโดดข้ามเข็มฉีดยาไปนะครับ โอเค แล้วก็ปากัวง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ไปเลยครับ ว้าว ห้องส้วมเขาให้ทำอะไรนะ่ะ อ๋อ ใช้ที่ขุด โอเค เป็นไมค์ครับเลยนะครับ
Dry and my favorite jacket, thinking.
ว้าว ตรงนี้ฉลามของผมสามารถบินได้นะครับท่านผู้ชม เป็นไปได้ยังไงกัน ดูสิครับท่านผู้ชม ฉลามผมสามารถหลบเลเซอร์ได้อย่างพลิ้วไหวดังสายน้ำ ว้าว เหมือนผมจะเจอกับหมอเกย์อีกครั้งนะครับ แต่เหมือนเขาจะไม่ทำอะไรผมนะรอบนี้ ช่างเป็นหมอที่เป็นมิตรดีจริงๆ ว้าว ตรงนี้เป็นเลเซอร์นะครับ หลบให้ดีๆนะ ไม่งั้นจะกลายเป็นกล้วยปิ้งได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ไม่งั้นผมเนี่ยอาจจะกลายเป็นฉลามตากแห้งก็ได้ ว้าว โอเค ผ่านแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นด่านเลเซอร์นะ โอเค เราต้องกระโดดผ่านเลเซอร์ โอเค ผ่านแล้วนะครับ เหมือนเราจะเจอกับคุณ ใครก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นฉากสู้บอสนะครับ อ๋อ นี่ไง มีปืนให้เราด้วย โอเค เก็บมาก่อน โอ้โห มาเป็นตัวเลยนะครับ เย่ เราชนะแล้ว ว้าว นี่ผมเล่นจบแล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นกล่องสุ่มนะครับ ว้าว ผมได้ระเบิด โอเคครับ ถ้าใครชอบเนี่ย ก็ฝากกดใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน อะไรอาจจะวิ่งแข่งกันเหรอ ได้ได้ได้มาแข่งหนีหมอเกกันได้ได้มาดิมาดิมา เอ้ยรอบนี้หมอมันไล่เว้ย <laughs> อะไรวะน่ะ <laughs> เอ้ยโดนปะน่ะ เอ้ย กระโดดกระโดดเชื่อพี่กระโดด <laughs> กระโดดตามด้วยนะประเด็น <laughs> ไปไปไป